พามาลองชิม บาราณสีลาสซี่นะคะ ก็ร้านแถวแถว Golden Temple นั่นแหละ ลาสซี่นี้นะคะจะเห็นมีขายทั่วไปเลยถ้ามา ที่พาราณสีนะคะ จะเห็นร้านขาย ขวดสีเหลืองๆแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย แต่มันเป็นส่วนผสมนะ อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยมีสีเขียวสีเหลือง แล้วก็ถาดที่มีสีขาวๆนั่นคือโยเกิร์ตนะคะ สั่งให้เขาทำมาแก้วหนึ่งนะคะ ให้ พ่อบ้านชิมก่อน เอาแบบ พิเศษ มีอะไรใส่มาให้หมด
ฮาร่าล่ะ
นี่นะคะ สีเขียวๆ มันคงไม่ใช่น้ำเขียวบ้านเราหรอกมั้ง
โยกินก่อน เห็น color แล้วไม่กล้ากิน
เดี๋ยวหน่วยกล้าตายชิมก่อน ถ้าเข้าท่าเดี๋ยวจะได้ลองบ้าง
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
พอบ้านรีบบอกเลย
เละ
ไม่ต้องกินหรอก เพราะว่า ท่าทางจะ กินแล้วเมา
เมาอ่ะแก
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาใส่ เหล้าหรือแอลกอฮอล์อะไรนะคะ เขาใส่เป็น มาซาล่า มาซาล่าตัวนั้นน่ะ พอเราผสมเข้าไปใน ลาสซี่นะคะ จะทำให้ มึนๆได้ ความรู้สึกเหมือน สูบกัญชา เขาว่า เครื่องดื่มตัวนี้นะคะ หลังจากที่คุณพ่อบ้านดื่มไปแล้ว หัวเราะทั้งคืน หลังจากที่ดื่มไป ตอนบ่ายนะคะ พอกลับไปถึงโรงแรม ก็
ดูหน้าคนกินนะครับ
นั่งยิ้มยิ้ม ปกติเด็กพูดอะไรขัดหูหน่อยก็จะโวยวายอะไรเงี้ย แต่นี่แบบ พูดอะไรก็ยิ้ม พูดอะไรก็หัวเราะ เลยว่าแปลกๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ ตัวนี้แหละ ยังไม่แน่ใจ ว่าหัวเราะเพราะอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำ ถ้าหัวเราะเหมือนเดิมแสดงว่าใช่เลย ทีนี้รู้แล้ว ว่าบาราณสีลาสซี่พิเศษยังไง ถ้าได้มานะคะต้องลอง ห้ามพลาด